จ้ะ ว่าได้ก็ดูมา2 เดือน
รูปหล่อขนาดครับ
ตัวเมียมันสิจำได้
ใช่
ตัวใหญ่
ที่แล้วมันก็ขึ้นมา
อายุเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ห้องอยู่บ่ครับ เอาเขาซ่องก็บ่ หรือสม โอ้
ตัวนี้ใกล้จะพอ 3 ปีแล้วครับ
อายุ
มันอีก 8 มกรา
โอ้ 8 มกรา 3 ปี
แกน้องฟาร์มควายงาม
เบิ่งตัวนี้ 3 ล้านครับ
เนี่ยมาเบิ่ง
3 ล้าน
โอ้ย
อุ้ย เขา
ลูกหลาจะมางามแท้ตัวน่ะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย มาสวยแท้
ตัวนี้ 3 ล้าน
ซื้อมันไม่หอดว่าเป็นยังไง
เบิ่ง เบิ่งขา เบิ่งขา
เบิ่งขามันโหดแท้
โอ้ งามแฮง
3 ล้าน
3 ล้าน โอ้ย 3 ล้าน งามบ่ตอนนั้น
ผมทองจริง
ถอยมา ถอยมา ขวามา ขวามา มาอีก มาอีก ได้อยู่ โอ้ ตั้งลำไหม โอเค ลงนี่ เอาตรงมา ตรงมา
ตรงมาเลย ตรงมาเลย อีก มาอีก อีก อีก
โกดัง
ได้อีกยะ ได้อีก ได้ มาอีก ได้อยู่
เอาพ่อ
พอ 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 เอาบ่เห็นงูได้บาดนี่ หม้อแบตก็บ่ได้เอามา
ครับ ส่งโกดังเรียบร้อยครับ ส่งโกดังเรียบร้อย ฮะ เบิ่งควายทางไหนล่ะบัดนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งควายครับ โอ้โห
มันต้องตัวอย่างใจเลย
ตากระบุ
อันนี้ควายเผือก
แน่นั่น โอ้ย ตัวนี้มันมาโผล่แต่ยาตัวหนามึงนี่ พ่อแม่ อันนี้มันออกลูกเนี่ย ยาลูกมันนอนดึงๆ อยู่น่ะ ออกลูกเมื่อวานนี่ว่าซั่น ตัวใหญ่
อันนี้ราคาหลายปานใดครับเนี่ย
นำเขามาล้านสาม
ล้านสาม
ยาบายเบิ่งน่ะ
ครับ ควายล้านสามครับ
ไปหูบนเนี้ย
โอ้โห
เขามาหูแท้
ล้านสาม ของไทยด้วยของนอก
ครับ เบิ่งครับ อันนี้พ่อพันธุ์บ่ครับนี่
ล้านห้าเนี่ย
ราคาเท่าไหร่ครับนี่ โอ้โห ลูกโซ่ โซ่หุ่นโซ่ อันนี้มึงดู ลูกให้เบิ่งเนี่ย
โอ้
โอ้โห สูงเท่าไหร่ครับนี่ 165 บวก โอ้โห
เขาจะมาเบิ่ง
อุ้ย
แมงงอน แมงงอนก็อยู่
เบิ่งนี่ยา
อุตสาหกรณ์เหรอ
ครับ
ขายเนี่ย
มันสมโตได้ โอ้โห สมเปียกครับ
สมโต
เข้ามาใส่ล่ะคะนี่ เข้ามาแต่ใส่ แต่ในเมืองไทยเฮานี่มันบ่
แกนแสมสุรินทร์
วันนี้เนี่ยเอาไปถมก็จะถม เอามาถมเองมันบ่ครับ
แม่นแก่มา
แก่มา
อันนี้ก็มา เจ้านี่มาจากห้วยขวาง
ขึ้นโตเลย
โอ้ย บักหล่า ก็คือรูปหล่อแท้ ฮะ คือรูปหล่อแท้ครับ
ประกันตัวหนึ่งเนาะ
แม่น ประกันแบบบ่ติดกับลูกมา ตัวหนึ่ง สองตัวหนึ่ง
ยามึงเบิ่งเนี่ย มันจะออกลูกได้ท้องมันใหญ่มาก
ยังบ่ได้สมอยู่
อ้าว มันคือพี่เนี่ย
นั่นลูกมันเท่าไหร่ 2 เดือน
บาย
อ๋อ เนี่ยมึงลูก
ดื้อบ่
2 เดือนพุ่น
โอ้โห
จ้ะ เฮ้ย บางได้ก็มาดูมัน 2 เดือนนะ
รูปหล่อขนาดครับ
พวกเมียมันสิจำได้
ได้
ผู้ใหญ่
ที่แรกมันก็เป็น
อายุเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ห้องอยู่บ่ครับ เอาเขาซ่องอยู่บ่ หรือสม โอ้
ตัวนี้ใกล้พอ 3 ปีแล้วครับ
อายุ
มันอีก 8 มกรา
โอ้ 8 มกรา 3 ปี
แกน้องฟาร์มควายงาม จังว่าโหด
ตัวนี้แม่น ตัวเดียวนี่แม่นบ่ครับ
ผู้โปรดสังเกตอันควายเราบ่มีดากรีบพอโถเลยค่ะ
หัวควาย ควายควาย
เอ้ย อย่างนี้นะแต่พ่อใหญ่เกียงแล้วปูหมู พ่อใหญ่อันนั้นแล้วปูก่อนควายเนาะ
อันนี้แม่ดอนออกลูกดำบ่
ลูก 2 เดือน
พ่อกับดอนเนี่ยแก้วฟ้า มันอันออกดำ
บ่
เอ้ย ลูกแก้วฟ้า
เขาจะเนี่ย ควายมันคือ
สมมื้อนี้มีลูกแล้วบ่ครับ ได้สมเบิ่งแล้วบ่
อย่างนี้ครับ
ออกใหม่น่ะนี่
ลูกตัวนี้แม่นบ่ครับ
ออก 2 มื้อ ไปเบิ่งไปลูกมันออก 2 มื้อ ออกเมื่อวานนี่เขาแต่ได้ 2 มื้อ
วันพอ 2 มื้อ ออกเช้าวัน
5,000 นั่นนี่ลูกมัน มาเบิ่งไปลูกมันนี่ ลูกกระโดดคือกันบาดนี่ แล้วก็แม่อยาก
อุ้ย แม่ก็งามเนาะ โอ้ย สอนลูกก็สิใหญ่แฮงเนาะ
แต่มึงมาเบิ่งขาลูกมันยาก
นี่ครับลูก
มึงเบิ่งขามันพุ่น
พ่อพันธุ์ ที่ ดูหันนี่ครับ
มันพอสองมือมึงเบิ่งขามันโอ้โหแล้วบ่อน
เสาก็ต้อง
อู้ตกไปออกมาได้สี่ห้าหมื่นแล้วนี่
โตออกมาราคาหลายแล้วนะยาเอ้ย
ฮะตกไปออกมามาสี่ห้าหมื่น
หลายไปไหนพูดมันตัวผูเนาะมันก็ตัวแม่
เพื่อผู้ที่หาใหญ่ๆหนาขา
กล้าตรง
เสือหกแสน
แล้วงามเนี่ย
แต่ว่ามันก็ต้องสอดขนาดเลยนะ
สอดมึงเบิ่งขามันอยาก
เออมันงามเลยแม่เราหายต้องหายเนาะ
แล้วมึงเบิ่งขามันสอดขนาด
เอาแต่แม่ลูกว่าในห้องว่าเอา
ไปประมาณนั้น
บ่ขาย
เขาเจ้าให้แม่นบ่
หายต้อง
ตัวแรกก็ครับ
หายบ่ขายอยู่
2 ล้าน 5บ่ขายเสียวตาแม่มันลูกบ่เอา
โค มนี่บ่โอ้แต่แม่มัน
ให้ตัวเอาตัวเดียวตาแม่มัน
ตัวนี้
หมอตัวผูคนละว่า
ตัวผู้ตัวใหญ่อ่ะ เขาเนี่ยมันเป็นตัวผู้ ต้มมันตัวเป็นตัวผู้ยังไง
โอ้ ตัวแดงหมู่นั่นบ่ครับ
บอกมีซื้อ
นี่ตัวนี้
อ๋อ2 ล้าน 5
ตัวฟังคุณนะตัวหันหนามัน
โอ้ตัวอยู่น้ำ
ตัวใต้อยู่กับเปลี่ยนมัน
พี่เพิ่นเสียขาวๆน่ะ เออน้ำเอื้อยเพิ่นน่ะอุ้ย
งามคักเนาะ โอ้มักแม่นี่ไหมก็พ่อนี่ไหม
จะเบิ่ง จะเบิ่งขามัน ฮะ
พ่อนี่ไหม
เอาติล่ะหาล้านก็สิขายอยู่บ่
<laughs>
อะไรเงี้ยมันว่า
ใหญ่
โอ้ยลูกมันน่ะตัวนี้ลูกตัวนี้เมื่อกี้ขามันก็20,000
ไปทางใดล่ะนี่ง้อพี่เนาะ
แต่ว่า มานี่เดือนนึงมาเบิ่งอ่ะ
โค้งทั้งพี่เนาะ
เห็นบ่
ไว้แล้ว รอมันเลยก็มา
บ่อยากบรรยาย
นะครับทั้งคุณก็มีครับอีกหลายเลาะบ่ตัวเดียวครับ
บักลา โตคือลูกพ่อแท้
มันก็ต่างกันคือว่าเนาะกับงัวกับควายอันนี้
ไอ้ควายฝาแฝดครับ
เนี่ย
ฝาแฝด
ใช่ล่ะคะแผนเนี่ย
แม่บ่
เนี่ย ก็มาเรียกเราว่าเราบ่ขาย
ยาใช้ละลูกฟ้าแฝด
ผู้อีหอ
ยาอัดตัวนี้
รถมาสมควรอยู่สมุกวาง
เอาอีแม่นั่นบ่ครับหรือตัว
อู้
บ่คนละตัวคนละตัว
ตัวแม่
ผู้ใด
เขาก็ควายมาสมนี่บ่
แม่
ผู้ใดอ่ะ
ตัว
สมกับบ่นี่บ่ครับ
แม่นแม่นเรา
อุ้ยเมียนี่ก็ใหญ่ตัวนี่
ตัวนี้ตัวนั้นมันหมานอยู่
ผู้ใด
เขาเจริญในท้องมัน
โอ้ยบอกแค่
บ่
แม่นแม่นแม่น
ตัวคนนั้น
อ่า
โอ้ตัวดีเหรอ
งามเลยครับ
อันนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งบ่
เออลูกมันฟ้าแฝด
แม่น แต่ยังมีกล้วยบานเขาอยู่ตัวนึง
ว่าว่าเนาะ
อ่ะล่ะถ้าหน่อยก็ซุ่มนี่ถืออยู่บ่ การที่ซื้อเขาไม่ได้นี่ตรงนี้จังไหน
จะชื่อ
ลักษณะมัน
รู้ว่ามันงาม
ก็ เดี๋ยวนี้มันเต็มเลยครับมันมองไกลเลย
โอ้บ่โคตรมันแม่หมายถึงว่าแค่นี้ซื้อเขามา
นั่นน่ะเป็นซ่องผสมบ่
เดี๋ยวแต่เพิ่นมา
เดี๋ยวจะเพิ่มมา
ซ่องผสม
เสียน้องแล้วไปเบิ่งเองเราบ่หรือจังไหน
ตัวนี้มันยังเกาะได้
นี่หยังล่ะ
แต่ทีนี้ก็จะเว้านี่ล่ะก็ไปเบิ่งจังซี่ล่ะ
โอ้
กล้วย
โอ้ยมันบ่ว่า
กล้วยมันดูจังซี่ล่ะ
ไปเบิ่งอยู่บ่ยังมาดูน่ะ
จักปืนหนึ่งเป็นแผนหรือว่า
ไป
เป็นจังไหนเอาอยู่บ่
มันว่าเพิ่นบ่ขายหยังบ่
แผนน้อยสิว่า
เป็นกล้วยผสมอยู่
5 แสน ต้องให้5 แสนเนาะ
ก็ให้500,000
อยู่มันดูนี่เราบอกเองเราว่าเขาหาแท้เขาบอกอยู่นี่ละเราควรผสมก่อน
บ่ขาย
เราบอกบ่ขายเรา
บ้านนี้อันจะไปเบิ่งในงานบ่ค่อยเราคนก็บ่ทันยิน
โอ้ย
ถ้า
ปล่อยเลยตัวนี้
เศร้าให้เบิ่งล่ะเพราะว่ามันแบบสูงออกสูงเขาหลายคนมาเบิ่งหลายก็ได้ว่าเศร้าขายว่าได้ยินเขาจะว่าแม่นบอกว่าซั่น
ตัวนี้ซื้อจักแสน
หลอดแสนอยู่ คุ้มมีหลอดแสนอยู่ซื้อมัน
ดอกแสน
เขาใหญ่ตัว
90,000เกือบแสน
แม่นตัวครับ
แม่แม่คนโบราณ
แม่
นี่ก็แม่
อืม
แม่มันเสียจ้ะ จ้าตัวนั้นแม่มัน
เอาเพียงโลกอย่างเลยว่าถามคนเดียวว่า เรื่องอะไรของค่อยพวกเลยว่าเบิ่งเอาได้ยาเขาส่งเลย
มันบ่คือกันเลย
โอ้ยทำ
มันใหญ่รู้มันใหญ่โอ้โห
แม่มึงเบิ่งขามันเป็นอะไร
มันใหญ่อยู่
ขามันมาโบดไอ้ตัวมาเข้าไปหลังตัว
ตัวแม่บ่คือ
อุ้ย แม่นี่
ไอ้ก้อยพวก
เนี่ยมาเบิ่งตัวอันไหน
ใช่ล่ะ
จะว่า
เบิ่งตัวนี้3 ล้านครับ
17 กันยา
เนี่ยมาเบิ่ง
3 ล้าน
โอ้ย
อุ้ยเขา
ลูกหลาจะมางามแต่ตัวน่ะเบิ่งเบิ่งโอ้ยมาสวยแท้
อันนี้3 ล้าน
คือมันไม่หอดว่าเป็นยังไง
เบิ่งเบิ่งขาเบิ่งขา
เบิ่งขามันโหดแท้
โอ้ งามแฮง
3 ล้าน
3 ล้านโอ้ย3 ล้านงามตอนนั้น
ผมทองจริง
โอ้ยจะมาโหด
มันสิเมียนทุกมือบ่ครับได้จังได๋ ปีมัน
เสาแรกมันยังมาเล่น
แม่เสาแรก
ถ้ามาหูแต่คนละมาจังได๋จังหู
ดินซ่า ตะกี้ที่เลี้ยงงัว
ขาเลยครับ
ก็เลยเทปูน เลี้ยงงัวปูนเหมือนเห็นเราไปเรามัน
อ๋อ
บัดนี้เอาขวดเลยตัดเหล็กออกหน่อยตัดเหล็ก ตัดเหล็กที่เป็นพัน
นี่ข่วยนะมันจังนี้มันจังบ่มีปูน
ปีนี้ตายไปตัวหนึ่งนี่ก็ขายเอาขวดมาใส่
โอ้แม่อยู่ได้ยินอยู่ว่าดำปีกินตัวหนึ่งตอนเรียน
อันมาก็หูแบบนี้ มันหัวอยู่หน้าก่อนมันคือขาอีกมันก็ต้องขา
ตัวนี้ก็ต้องกล้วยลอยเห่าเนาะตัวใหญ่เนาะ
คนละอย่างคนละว่ากล้วยมันสิใหญ่กว่าหัวมันสิใหญ่กว่าหัวเนาะ
เจ้านี่ก็แม่เฮือนบ่นี่ ตัวแม่บ่ครับ อู้งามแฮง นี่ตัวเมียครับ
เอามาอย่างนึงเนาะก็พวกจากคุณที่ให้เราบอกไว้แล้วอันขามาเต็มหัวทีเสียนซ้ายมันเขาจะว่า
ครับผมก็ต้องกลัวแล้วครับ
โอ้ปะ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 
ไปที่ละปะกลับปะครับกลับละครับ ค่ำแล้ว ได้โอกาสเอาฟางมาส่งฟาร์มเพิ่นนะครับ ก็เลยมาแวะเบิ่งนะครับ
เนี่ยซ้ำเลยเนี่ย
มีโอกาสเอาฟางมาส่ง ฟาร์ม ก็เลยมาแวะเบิ่งนะครับ
ล้านหนึ่งเนี่ย ล้านหนึ่ง
ได้ล่ะ
นั่นน่ะ
นี่บ่
น่ะ โอ้ย บ่มีจักหนุ่ม มีสี่หนุ่มอยู่ตลาด
ขายได้ล้านหนึ่ง ม้วนขาย
ตัวเมียบ่ครับ
เขาให้ล้านหนึ่งเพิ่นบ่ขาย
โอ้โห
แม่
อยู่กันลุงเพชร
เดี๋ยวก็บ่ขายแน่เขาสา
แต่นี่ตัวนี้ก็ซื้อ
ยังแต่เราสิซื้อมาสิ
จะเบิ่งสิขายล้านหนึ่งก็พอซื้อ
ตัวนี้แล้วบ่
กันเนาะ
ตัวนั้นมัน
ตัวนี้
ตัวนี้บ่ค่อยกว่า
โอ้โห เบิดบอกว่ากับบายบ่
คนละส่ง
ไอ้บายเนี่ย บายเนี่ย บายน้อยหนึ่ง
เอาบาย
โอ้ย มาหัวแท้
แม่มัน
โอ้ย จะมางามแต่มาสวยแท้
ลูกมัน
อย่ามึงเบิ่งคน
ตอนนี้หน้าเรากินได้ไหม
ใส่หมากกะติ้งกะตอง
เอาแยกเลยแม่นบ่นี่ครับ ฮ้อน
มันออกมันเซาหนมก่อนเนี่ย 7 เดือนกับเซาหนม
โอ้ 7 เดือนก็ออกด้วย
นั่น เป็นแบบไปอบรมงัวมาเลย เพิ่นว่า 5 เดือนหรือ 6 เดือน เอามันออกนมเลยว่าให้แม่มัน
ส่วนมากควายเขา 7 เดือนเขาออก
ครับ
ตัวนี้ 7 เดือนเขาก็มา ตัวนั้น 7 เดือนน่ะ เขาก็มาส่ง
รอบว่าหลอกก็
มันก็ส่งอาทิตย์เดียว
เออ มันวะ
โอ้หาเสียเราบอกว่า
ไป กลับเด้อครับ บัดนี้
เลี้ยงควาย
นายาไป
เลี้ยงควายมาเลี้ยงควายประมาณนี้มาขาย
เงินซื้อควาย
กลับแล้วครับ
แต่หน่อยนี่มาถามถามเป็นพอพันบอกสิริรักษ์ควายงามบอก แม่นอยู่บ่ งาน กูอ่านอยู่หั่นอยู่